เนื่องใน ปีนี้ผมก็ตั้งใจจัดงานให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อพัฒนาวงการสองล้อให้ไปไกลทั่วอาเซียนนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรผมก็ขออภัยที่นี้นะครับ ทำดีที่สุดนะครับฝนมันตกครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทางผู้จัดหน่อยครับ ว่าปีหน้าเราจะยังมี NGO ต่อปีต่อไปแน่นอนครับ เพราะว่า
รายการ NGO เนี่ยเรามีกันมามากกว่า 10 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่
10 ปี
11 นะครับ ยาวนานเหนียวแน่นนะครับ
เหนียวแน่น
แล้วต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม
ครับ
นะครับ และท่านผู้ชมที่รับชมออนไลน์ ไม่ว่าเป็น live streaming Facebook หรือช่องทาง
ครับ
YouTube หรือช่องทางอื่นๆนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยกับ NGO Racing Thailand นะครับ
เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ประธานการจัดงานแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักทั้งหมดนะครับ ที่ให้การสนับสนุนงาน NGO นะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะเดี๋ยวขอเชิญเป็นเกียรติร่วมถ่ายภาพในงานสักนิดนึงครับ ขยับมาด้านหน้าไหมฮะขยับมาด้านหน้านิดนึงครับเดี๋ยวตกไฟนะครับโอเค แนวเดียวกันเลยครับ นะครับนี่ภาพสวยๆครับ
ได้ไหมครับหมดไหม
ค่อยๆแหกอีหนูเอ้ย แหกทีพี่ผวาเลยอีหนู ใจคอไม่ค่อยดี เก็บทรง
มองกล้องครับ
สัญลักษณ์ของ NGO หน่อยฮะ ยังไงครับนี่ครับต้องท่านี้ครับ ยิ้มหวานหวานนะครับ ได้ไหมฮะตากล้องได้ไหมครับ แจ๋วเลยฮะเอาแล้วครับ
โอเคสวยงามครับเป็นภาพที่ระลึกแห่งความทรงจำนะครับ
ครับ
ก็อันดับถัดไปขอเชิญทีมแข่งก่อนไหมครับ ผู้จัดการทีม
เดี๋ยวโอเคครับ
หรือยังไง
มากกว่า7 ล้านคนนะครับพี่ป๊อกบ้านปูนนะฮะ แล้วไงต่อครับตอนนี้พี่ดวง
เราจะเข้าสู่ช่วงการรับรางวัลแล้วนะครับ ช่างรวม 125 กิโลกรัมมือใหม่คลาสบีน้ำมันปั๊มนะครับ อันดับหนึ่งครับหมายเลข 107 ท่อสูตรกู่มหาชัยช่าง1ดำเนินนะครับด้วยเวลา 6.8 6 8.565 นะครับอันดับ2ครับหมายเลข 110 ช่างดำกระทิงแดง remap Y Power นะครับท่อสูตรกู่มหาชัยอะไหล่แต่ง วงล้อลอเต้นะครับด้วยเวลา 8.615 นะครับอันดับ3ครับหมายเลข 112 ครับช่างดำกระทิงแดงด้วยเวลา 8.703 และอันดับ4ครับ ช่างวุฒิอ่อนนุชช่างลีฟอ่อนนุช SKS ท่อสูตรหนูลำลูกกา เวลา 000 ก็
ครับ
นะครับผ่านรอบตัดตัวไป
เอาละครับขอเรียนเชิญนักแข่งหรือว่า 04 ครับ MSP กำแพงแสนครับเชิญขึ้นรับรางวัลด้วยครับหมายเลข 106 ครับช่างอ้วนตลกตลอดเวลาท่อสูตรหนูลำลูกกาครับ รับรางวัลด้วยครับและลำดับ 7 ครับช่างเต้บ้านสวนท่อกู่มหาชัยนะครับเชิญขึ้นรับรางวัลครับลำดับสุดท้ายลงกลึงช่างเอกกำแพงแสนนะครับขึ้นรับรางวัลครับเราแจกทั้งหมดเลยเนี่ย8 อันดับถูกไหมฮะ แต่เงินรางวัลเนี่ยมันจะมีในแต่รุ่น 4 ลำดับโอเค ตอนนี้เรียงอยู่ถูกต้องไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8อันดับ 1นี่ที่ 1ที่ 2ที่ 3เชิญครับ
และนี่คือโฉมหน้าครบหรือยังครับทั้ง8ทีม ครบแล้วนะครับ
ขาดลำดับที่ 8 หรือเปล่าครับ เชิญลำดับที่ 3 ครับ ครับ กันนะครับพอดีถ้วยรางวัลเราเยอะครับพี่ดวงครับ
ครับ
ขนถ้วยรางวัลมาอย่างก็โอ้โหเอาของมาแจกนะครับ
ถ้วยรางวัลเนี่ยนะครับ ที่วางเห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยเป็นงาน
ครับ
handmade
handmade
ใช่ครับและมูลค่าเนี่ยเกือบ 300,000 บาท
ถ้วยรางวัลทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับและนอกจากที่จะได้ถ้วยรางวัลไปเนี่ย ก็เป็นเกียรติยศนะเป็น
ครับ
เครื่องหมาย
ว่าผ่านงาน NGO มาแล้ว
ใช่ครับแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยคือความภาคภูมิใจ
ครับ ครับ